6 ดาราสาวรับบทร้าย เห็นหน้าก็ลืมความร้ายเธอเลย เย่ปิงช้างจากซีรีส์จันทราอัสดง รับบทโดยเฉินตูหลิง ซึ่งเย่ปิงช้างนั้นเป็นบุตรีที่เกิดจากอนุภรรยาของตระกูลเย่เป็นหญิงสาวที่งามดุจดังนางฟ้านางสวรรค์ แต่ด้วยลักษณะความอ่อนหวานใจเย็นทำให้ใครก็ต่างหลงรัก แต่มักจะถูกเย่ซีวูน้องสาวกลั่นแกล้งอยู่เสมอ เพราะชอบผู้ชายคนเดียวกันสุดท้ายนางก็เป็นคนที่ถูกเลือก จนกลายเป็นสนมเอกของเซียวหลิน หลังจากนั้นเย่ปิงช้างก็เผยความร้ายขึ้นเรื่อยๆ ไม่จริงใจกับใครเลย 2. ไปเสี่ยวลู่จากซีรีส์ลำนำกระดูกหยก รับบทโดยนางเอกสาวหวังชูหรัน ซึ่งไปเสี่ยวลู่เป็นลูกที่เกิดจากอนุภรรยาของอ๋องไป มีความทะเยอทะยานนางต้องการเป็นทูตส่องดารา ตัวหลักในการรำถวายพิธีบวงสรวงขอพร เพื่อตำแหน่งฮองเฮาของตี้จุ๋ยในอนาคต แถมยังกลั่นแกล้งน้องสาวและเอาชนะทุกเรื่อง รวมทั้งหาทางแต่งงานกับองค์ชายซืออิง เพื่อตำแหน่งที่ใฝ่ฝันไว้ แต่สุดท้ายแผนการของนางก็ไม่สำเร็จ เธอเป็นตัวร้ายที่น่าสงสารอีกคนค่ะ 3. สู้อิง ลาหัวใจมังกร รับบทโดยหยางหลง เป็นปรมาจารย์เซียนอายุกว่า 2,000 ปีที่ร้ายกาจมากๆ เห็นปีศาจที่ไหนเป็นต้องจัดการทุกครั้ง แต่จุดอ่อนของเธอคือมนุษย์ชายคนหนึ่งที่เธอหลงรัก ด้วยความที่มนุษย์อายุสั้นเธอจึงต้องไปตามล่าแย่งชิงเกร็ดป้องหัวใจ จากพระเอกมาให้ชายผู้นั้นเพื่อให้เขาอายุยืน แต่แล้วแผนการก็ไม่ได้สำเร็จ แต่เธอก็ไม่ล้มเลิกความพยายาม ยังทำสิ่งที่เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายนำไปสู่ชะตากรรมที่ไม่คาดคิด 4. ตี้เฉิงเอิน อันเลอจวน รับบทโดยหลี่ชูถิง ซึ่งแต่เดิมเป็นเด็กขอทาน แต่ด้วยมีลักษณะที่คล้ายกับตี้จื้อหวนนางเอกของเรื่องทำให้นางถูกจับมาปลอมตัวเป็นนางเอกและต้องไปแต่งงานกับพระเอก ซึ่งนางเอกตัวจริงได้เปลี่ยนมาเป็นชื่อเลินอันเลอร์นั้นก็ถูกตี้เฉิงพยายามจัดการให้พ้นทางอยู่ตลอด มีแผนการริษยามารยามากมาย 5. ซุนเต๋อเซียนจี จากซีรีส์ทาสปีศาจรับบทโดยกัวเสี่ยวถิง ซึ่งในเรื่องมีศักดิ์เป็นองค์หญิงเป็นสาวงามผู้เลอโฉม จนอาจารย์หญิงชีน่าหลงรัก ทว่าเขากลับหลงรักนางแค่ใบหน้า เมื่อใบหน้าเธอเป็นแผล หนิงฉีจึงพยายามรักษาด้วยการบังคับให้นางกินยาจนหน้าคับแค้นใจ กลายเป็นปีศาจแสนเอาแต่ใจและเกรี้ยวกราดไม่เห็นใจใครอีก 6. เซินเลอชิง จากเรื่องเพลงรักเพชฌฆาตรับบทโดยกวนเสี่ยอิง ซึ่งเธอเป็นลูกสาวสกุลรองสกุลเซินและเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลีเกอร์นางเอกของเรื่อง ซึ่งเซินเลอชิงแอบชอบพระเอกหวังอี้ขังจึงปลอมเป็นสาวใช้เจ้าจวนของเขาและเนื่องจากนางรู้สึกว่าหลีเกอแย่งทุกอย่างที่ควรเป็นของนางตั้งแต่กลับมา เธอจึงชิงชังและวางแผนเพื่อทำร้ายหลีเกอ แถมแผนการของเธอก็ยังแยบยลสุดๆ ดูไปก็กำหมัดไปเลยทีเดียว